อ๋อ อันตรายถอยก่อนแล้วเข้า ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆนี่ไงไอ้มังกรมันใช่เวลามาเยอะแยะฉันไหมเนี่ย อ๋อเจ้านั่นมันอ๋อ นั่นมันหนึ่งในสัตว์ผู้พิทักษ์หญิงเจ้านี่ เฮ้ย ฮะ อ๋อทุกคนระวังนะสัตว์พวกนี้แข็งแกร่งมาก สีคมดาบแห่งความอมตะ จงออกมา เออ จ้า ฮีฮ่า
ยะ
อ๋อ เฮ้ย จงหายไปซะ จ้า เฮ้ยจ้า ทีนี้ก็ตาแกแล้ว รูปแบบดาบสังหารอมตะฮ่า จบกันแค่นี้เหรอ ฮ่าลาก่อนหญิงเจ้านี่เป็นวิธีเดียว ที่จะช่วยให้เขาหลุดพ้นได้ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า ทุกคนไม่เป็นไรกันนะพวกเราไม่เจ็บตรงไหนหรอกแค่นี้ยังสบายมากใช่ครับ จะว่าไปเสี่ยวยุนและคนอื่นๆจะเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> เอาแบบไม่โลกสวยไหมล่ะ ก็คงจะลำบากไม่น้อยกว่าเรา ด้านอื่นๆ เอาละฉันจะไปดูที่อื่นนะแต่ว่ามันอันตราย
ฮ่าเข้าใจแล้ว ถึงห้ามไปก็ไม่ฟังสินะ ยังไงก็ ระวังตัวด้วยนะ
เมืองขุนหลุน ระดับที่แปด
หลบไปหลบไปอย่าเกะกะ
อ๋อนั่นมันนกเก้าหัวนี่ ในอดีตน้อยครั้งมากที่จะได้พบเจอที่นี่พลังวิญญาณหนาแน่นมาก นี่มันบ่อน้ำโยจิในตำนาน อ๋อ นั่น ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ก็อมตะ ด้วยดอกบัวนี้ การบ่มเพาะของยูจีจะต้องพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอน
ผู้บุกรุกอย่างนั้นเหรอ จงตายไปซะ
มาได้จังหวะพอดีกำลังเซ็งอยู่เลยเฮ้อไม่เบานี่อ๋อฉันโชว์ของบ้างแล้วนะ
กรงเล็บทำลายอมตะ
ช้าไปเฮ้อ
ไม่จริงนะ